รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย a c t a c Easy สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้ ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดี
นี่ ดังเรามาทายปัญหาเล่นกันดีกว่าเอาเปล่า
เออดีดีดี
ปลาอะไรคุมทะเล
ปลาวาฬ
เพชร
ปลาอะไร
ปลาเก๋า
ปลาเก๋ามันจะคุมทะเลได้ยังไง
ขนาดคนเก๋ายังคุมซอยแล้วปลาเก๋าไม่คุมทะเลเลยเลือก
ฉันขอถามบ้าง ถ้าเกิดมีไก่อยู่ในหม้อต้ม2 ตัว มันจะร้องเพลงอะไร
โง่ยมันอยู่ในหม้อแล้วมันจะร้องได้ยังไงเรา
ร้องได้
ร้องยังไง
สุขกันเธอเราแทบแทบแทบต่อไปทำไม
แทบแทบแทบ โอ้ยแต่ยังไงก็ต้องสุกน้ำเดือดขนาดนั้น
งั้นหนูขอทายมั่ง ปูอะไรมีสี่ขา
ปูอะไรไม่สิขา ปูขาหัก
เพชร
ปูอะไร
ปูเสือนอนกันสองคน
หยุดเลยหยุด ฉันทายมั่ง ปลาอะไรมองไม่เห็น
ปลาตาบอด
พิษ
ปลาอะไร
ปลาไปนู่น
เย้
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาขมเม็ดตราใบห่อแก้ร้อนในกระหายน้ำ คอตตอนบริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อพรีเมียร์ซาติน พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ 5 ยาธาตุสี่ตรากิเลนอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา โทรซิลยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอบรรเทาอาการจอเข็บเอ้ยเจ็บคอโทรซิล
ครูขาวพอง ครูขาวพองคะ ครูขาวพอง ครูขาวพองเป็นอะไรหรือเปล่าวะครูขาวพอง ครูขาวพองคะ อ้าวครูขาวพองคะ
ไปกันหมดแล้วเหรอครับ
ไปกันหมดแล้วค่ะ
ครับ
ครูขาวพองคะครูเข้าไปทำอะไรในนั้นนะคะ
อ๋อคือผมน่ะเข้ามาพรางตัวอยู่ในนี้ครับ พอนักเรียนที่มันตีกันวิ่งผ่านมาผมจะได้ออกมาแล้วดักจับมันได้ไงล่ะครับ
ครูยังไม่หายสั่นเลยครูกลัวมากเหรอคะ
เปล่าผมกลัวที่ไหนที่ผมเข้ามาในนี้ผมตั้งใจจะเข้ามาแปลงร่างครับ ผมต้องมาจับพวกเด็กที่เกเรไงล่ะครับ
คือเขากลับกันไปหมดแล้วล่ะค่ะ
แม่กลับไปหมดแล้ว
ค่ะ
เสียดายจริงๆครับ แม่ถ้าผมอยู่นะครับผมต้องจับมาให้ได้ แต่คุณดวงใจครับคุณไม่ต้องกลัวหรอกครับในเมื่อมีผม ผมจะปกป้อง ดูแลคุณและคุ้มครองคุณเท่ากับชีวิตของผมคุณ คุณดวงใจครับคุณดวงใจ นี่ พวกเธอทั้งหมดนะไปไหนไม่ได้ต้องอยู่ที่นี่ฮะ คุณดวงใจครับแหมตั้งแต่คุณดวงใจมาอยู่ที่นี่นะครับนักเรียนของเราได้เรียบร้อยขึ้นเยอะเลยนะครับครูเนี่ยเอาพวกมันอยู่หมัดเลยนะครับเนี่ยเก่งจริงๆเลยครับ <laughs> ผมชื่นชมมากเลยครับ <laughs> อันนี้เป็นการส่วนตัวนะครับ <laughs> อ้าว
มา ไม่ต้องเลย
เอาแต่อาบครับมีเรื่องอะไรไปพาสองคนนี้มาทำไมเนี่ย
ก็นักเรียนสองคนนี้ครับ
ทำไม
มันตีกันครับ
เฮ้ย ตีกันที่ไหน
มันตีกันครับผมเห็นกับตาเลย
ข้างนอกโรงเรียนเหรอ
ข้างนอกในโรงเรียนเลย ตีกันในรั้วโรงเรียนเนี่ยอยู่สถาบันเดียวกันไม่รักกันแล้วใครจะรักเรา เราต้องสามัคคีกันสิ ไม่ต้องไปตีกับใครทั้งนั้นแล้วก็ไม่ต้องตีกันเองนี่ตีกันเองดูสิเนี่ย
แล้วนี่พวกเราตีกันเองทำไมเนี่ย
ก็ตู่เนี่ยท้าพวกผมตีครับ
มันจะ ก็เขาท้าแค่นั้นนะมันเจ็บปวดใจอะไรแค่ไหนถึงจะได้พากันไปตีขนาดนั้นนะไปนัดกันไปตี จริงๆแล้วมีเอาไม้ตีกันด้วยครับ
โอ้โห นี่ใช้อาวุธกันด้วยเหรอเนี่ย
ครับ
มีอาวุธเป็นไม้นะครับ
โอ้โห
ไล่ไอ้นั่นพกอะไรด้วยเป็นลูกๆเลยเป็นลูกๆเลยอาวุธมัน
พกอะไรนะมาดูดิ
เฮ้ย
นี่โอ้ยตายแล้ว คุณดวงใจดูสิครับไอเด็กพวกนี้มันใช้ระเบิดปิงปองครับแล้วมันเอาไม้อะไรตีกันอะ
เอาไม้มาเปล่า
เอาไม้เนี่ยครับ
นี่ครับ เอาไม้ตีกันใหญ่เลยไอ้นี่ก็มีไอ้นี่ก็มีนั่นนั่นนั่นนี่ไงนี่ไง
อ๋อมีคนละอัน ต่างคนต่างตี
ครับ
ตีกันคนละฝั่งเลย
ตีกันครับ
ผัดกันตี
ถูกต้องครับ
นี่ตาอาบ
ครับ
แกนี่จะบ้าหรือไงฮะ ไอ้สองคนเนี่ยมันใช้ไม้ปิงปองตีกันเล่นกีฬาไอ้ที่ตีแบบนั้นก็เรียกตีแบบทะเลาะวิวาทแล้วแกไปจับไอ้สองคนนี้มันมาทำไมเฮ้ย
ตกใครผิดนะใครผิดใครผิด
แกน่ะผิด
ครูละผิด
อ้าวผิดเรื่องอะไร
ก็ครูสั่งผมไว้ว่าถ้าเห็นนักเรียนตีกันให้จับมาส่งเขาตีกันผมก็จับมาส่ง
ถ้าเกิดมันไปยกพวกไปตีกับคนอื่นนะเขาเรียกว่ายกพวกตีกันไอ้นี่มันเขาเรียกตีแบบเล่นกีฬา
เข้าใจยัง
แกนะเข้าใจยัง เอาละไปไปเลยไปได้แล้วออกไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย
ไปเลย
ไปสิ
ไปแกสองคนน่ะไป
แกน่ะไปกับมันด้วย
เดี๋ยวพวกเธอทั้งหมดอ่ะนั่งอยู่ตรงนี้
เอานั่งทำไมอ่ะ
ไม่เกี่ยวอย่ามาทำเนียน
พวกผมจะกลับแล้วครู
ใช่
พวกเธอจะต้องรอให้ผู้ปกครองมารับก่อน
โอ้ยไม่ต้องมารับหรอกผมกลับเองได้
ใช่เฮ้ยนาย
อะไร
เมื่อกี้นายโดนต่อยเต็มๆเลยเหรอ
เฮ้ยใครบอกโดนต่อยมอไซค์คว่ำเว้ย
แน่มอไซค์คว่ำทำไมไม่เข้าเบ้าตาล่ะ
อ๋อมอไซค์คว่ำแล้วเผอิญฉันล้มเสียหลักแฮนด์ทิ่มเข้าเบ้าตานี่
เดี๋ยวถ้าแม่ผมมานะผมจะฟ้องเลยว่าครูกักขังหน่วงเหนียวเยาวชน
ลูกฉันอยู่ไหน
แม่ แม่ครับ แม่จ๋าแม่ ครูคนเนี้ย มันแกล้งผมครับคุณแม่
คุณแม่ค่ะ
หมาใหม่ครับหมาใหม่ เอาเลย
ขี้เละขี้เละ
กักขังหน่วงเหนียวผมด้วย
จริงมาลูกอุ้ยตายแล้วดูหน้าลูกสิ
ทำร้ายร่างกาย
เน่เธอเน่ ทำกับลูกฉันอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
ไล่มันออกไปเลยแม่
ฉันจะไล่เธอออกเธอรู้จักฉันน้อยไป ฉันเนี่ยนะเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของโรงเรียนนี้ เนี่ยเธอกับฉันนะเห็นดีกันนี่ ครูใหญ่อยู่ไหน ครูใหญ่ครูใหญ่ใครก็ได้ไปเรียกครูใหญ่มาสิครูใหญ่
มีอะไรคะคุณนาย
นี่
เอ้าคุณนายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือ ครูใหญ่มาแล้วค่ะนี่ค่ะ
คนไหนครูใหญ่
คนนี้ค่ะ
ครับสวัสดีเอ้ยทำไมคุณดูมืดๆไปทำไมผมมองไม่เห็นคุณเลยล่ะครับเนี่ย
ครับ
ก็ครูใส่แว่นอยู่อะค่ะ
อ้าวคุณสมฤดีครับสวัสดีครับมีเรื่องอะไรกันครับ
ฉันมีเรื่องจะบอกคุณ
อะไรครับ
นางครูคนนี้บังอาจมาทำกับลูกชายของฉัน เนี่ยคุณอย่าลืมนะครูใหญ่ฉันเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของที่นี่คุณก็รู้นี่ฮะ คุณ จำใส่กระโหลกไว้สิฮะ เนี่ยฉันจะบอกให้นะ ถ้าคุณไม่ทำตามคำสั่งฉันวันนี้ไอ้เงินสนับสนุนจากปีที่แล้วเนี่ย 1,800ฉันจะลดเหลือ 1,500
โอ้โห ใจเย็นๆก่อนนะครับค่อยๆพูดกันนะครับ
แม่ครับ
อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลย
ไอ้1,800เนี่ยยังไม่ได้ค่าสมุดเลยครับแม่ 180,000
แม่พูดผิด 180,000
ครับ
ถ้าเกิดคุณทำตามที่ฉันบอกเลยแล้วก็ฉันจะเพิ่มให้ไม่อั้นเลยปีนี้
ครับ
ถ้าคุณอยากจะไล่ฉันออกก็เชิญตามสบายเลยนะคะแต่ฉันอยากจะบอกคุณไว้ก่อนว่าที่ฉันพาเด็กๆมาที่นี่ก็เพราะว่าความปลอดภัยของพวกเขา คุณรู้อะไรไหมคะ
รู้
พวกรู้อะไรคะ
ยังไม่ได้พูด
เล่าเลยค่ะ
แม่อย่ารู้มาก
พวกเขาเนี่ยนะคะ พากันไปลุมด่าพวก10 ล้อด่าอยู่เป็นชั่วโมง
อุ้ยแล้ว10 ล้อไม่ทำอะไรเหรอคะ
โชคดีคนขับไม่อยู่ นี่นะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นพวกเขาเนี่ยยกพวกไปตีโรงเรียนอื่นด้วยอุ้ย
เอาอะไรมาพูด
เพ่ คุณเอาอะไรมาพูดฮะ อย่าตอบนะว่าเอาปากมาพูดนะฮะ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าลูกฉันเนี่ยนะจะยกพวกไปตีกับโรงเรียนอื่นคุณดูสภาพลูกฉันสิฮะหน้าตาเขาก็ออกดีดีนี่เห็นไหมผิวพรรณวันนะเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมนะคุณอยู่ที่บ้านเนี่ยลูกฉันเนี่ยนะ นั่งกามวิตฐานทุกวัน
นะฮะ
กรรมฐานครับ
ไม่ใช่นั่งกรรมฐาน
กรรมฐาน
เดินจงกรม
จงกรมเหรอลูก
ครับ
เขาอ่านหนังสือธรรมะก่อนนอนทุกวันนี่ เล่มล่าสุดของเนนแอร์แม่ซื้อมาให้แล้วนะ
ครับแม่
โอ้โห
ผมจะได้ฝึกย่างเด็กไง ไม่ใช่ พุทโธ
พุทโธ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าลูกฉันนี่นะจะไปตีกับโรงเรียนอื่นลูกฉันเนี่ยเป็นเด็กธรรมะธรรมโมนิสัยเขาก็ดีลูกไปตีกับคนอื่นไม่เป็นหรอกใช่ไหมจ๊ะลูก
ตีเป็น
อ้าว
อ้าว
ยุบหนอ
ทำไมอะลูก
อ้าว
คุณนายใจเย็นหน่อยครับคุณนาย
เมื่อกี้ยังรักอยู่เลยค่ะ
ไปเถอะใจเย็นลูกใจเย็น
ฮะ
ร้อง
นะอย่าร้องอย่าร้อง
ใจเย็นไว้กล้อง
แล้วทำไม
ไอ้กล้องใจเย็น
ฮะ
คุณใจเย็น
แล้วทำไม
ใจเย็นกล้อง
ผู้ใหญ่ครับ
ครับ
พาผมไปมูลนิธิปวีนาด้วย
คุยกับแม่เขาคุยกับแม่เขา
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่มดื่มทุกวันได้ประโยชน์ทุกวัน ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเหมาะสำหรับร้านนวดและสปาหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลท์แคร์ติ่มซำเจดดากอนอร่อยมีระดับตำรับจักรพรรดิ เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
แม่ไม่เคยตีเขาเลย
นี่ไงคะเป็นเพราะแบบนี้ยังไงล่ะคะ คุณน่ะไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ลูกของคุณ เงินทองอ่ะมันอาจจะซื้อความสุขได้ แต่มันซื้อทุกอย่างไม่ได้หรอกนะคะเพราะคุณไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่เขายังไงล่ะคะความอบอุ่นต่างหากค่ะคุณนายค่ะที่เป็นภูมิคุ้มกันสร้างให้เขาเป็นคนดีได้
เงียบนะ
เฮ้ยอย่า
โอ้ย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 
คุณนายคุณนายคุณนาย อย่าใช้ลงไม้ลงมือนะครับคุณนายไม่เอานะ
โอ้ย โอ้ย
คุณนายครับไม่เอานะครับ
ระหว่างลูกปิงปองกับหัวเองเนี่ยนะแม่จะเอาหัวเองนะเงียบนะ
ไม่เอาค่อยๆสอนเด็กเลยครับค่อยๆสอนเด็ก
แม่
ไม่เชื่อหรอกว่าเงินเนี่ยนะ มันซื้อทุกอย่างไม่ได้ เอางี้ไหมล่ะ ฉันจะให้เงินหล่อนแต่ว่าหล่อนต้องออกจากโรงเรียนนี้วันนี้ ฉันให้เธอ20,000 น้อยไปใช่ไหม200,000อะ2 ล้าน อะไรยังน้อยไปอีกเหรอ
เปล่าออกตั้งแต่20,000แล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวครูใจเย็นครู
คุณครับคุณดวงใจครับคุณต้องมีสมาธินี่ครับ คุณอย่าทำตัวเห็นแก่เงินนี่ครับ
ไม่ดีครับถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับคุณดวงใจเขาเป็นห่วงสิทธิ์เป็นห่วงนักเรียนจริงๆเลยนะครับเขาทำอย่างนี้เพื่อความปลอดภัยกับเด็กด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอยากจะบอกคุณสมฤดีว่าถ้าพาลูกกลับไปแล้วเนี่ยช่วยพาไปตัดผมหน่อยนะครับผมยาวจะทิ่มตาแล้วฮะ มันกระเซาะ
ที่ผมต้องเกเรนี่เพราะใครอ่ะ
จริงหรือเปล่าลูกที่ครู
ที่ผมต้องไปตีเขาอ่ะผมต้องทำนู่นทำนี่ก็เพราะใคร
เพราะใครบอกแม่มาสิ
เพราะแม่แหละ
แม่ทำไม
แม่ไม่เคยให้เวลาผมเลย
แม่ไม่เคยให้เวลาลูกเหรอ
ใช่
เอาไปสิลูกเอาไป เอาไปเลย แม่ให้เลยเนี่ย ให้เวลาลูก
ไม่ใช่อย่างนี้
ยังไงอีกล่ะ
แม่ไม่เคยพาเขาไปเที่ยวเลย
ก๊อปเกรดเอเลยนะลูก
ไม่เอาเขาไม่ต้องการแบบนี้
ไม่ต้องการเวลาแบบนี้
เขาต้องการความอบอุ่น
อะไรครับยาย ได้พักมาแล้วดี
เอามาทำไมเนี่ยร้อนจะตาย แม่ไม่เคยให้เวลาวันเด็กแต่ละปีแม่ไม่เคยพาผมไปเที่ยวเลย ผมอยากนั่งรถถังผมอยากนั่งเครื่องบิน แม่ก็พาไปเที่ยวแต่พัดพงษ์อะ แล้วที่สำคัญเนี่ย ผมอายเพื่อน
อายเรื่อง
อะไรอะ
ผมรับไม่ได้
เรื่องอะไรอะ
แม่ชอบพาผู้ชายมานอนทุกคืนเลย
ครูคะดิฉันเข้าใจแล้วค่ะที่ครูพูดมา ดิฉันขอโทษด้วยนะคะที่เข้าใจครูผิด ต่อไปนี้เนี่ยแม่จะเผางานของแม่แม่จะมีเวลาให้ลูกนะแม่สัญญาไปลูกต่อไปนี้ลูกทำตัวเป็นคนดีนะลูกนะ
ครูครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีนะคะ
ถ้าไม่ได้ครูผมเยอะ
ยังไงเราก็เพื่อนกันเว้ยอย่าลืมดิพวกเราคือ5สมิงงงงิงง
โอ้ย ไปเถอะกลับบ้านกับแม่
แม่ไหมครับ
ไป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 ทุกคนนั่งก่อนนั่งก่อน รอผู้ปกครองมารับ
พานุจ๊ะไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็กลับได้แล้วจ้ะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะผู้ปกครองล่ะคะไม่ทำไมไม่มารับล่ะ
ผู้ปกครองพานุเหรอคะ
ค่ะ
คือ ไอตัวเนี้ยลูกฉันเองค่ะ
อ๋อ แม่ลูก
แม่ลูก
จริงๆค่ะยอมรับเลยแล้วกันนะคะครูคือจริงๆแล้วดิฉันมี2คนค่ะเป็นฝาแฝดกันเลยนะคะ
ค่ะ
แต่พอดีอีกคนนึงแมวคาบไปกินแล้วค่ะ
ขอโทษนะคะคนหรือปลาย่างคะ
เนี่ยค่ะลูกดิฉันค่ะ
แล้วพ่อเด็กล่ะคะ
พ่อเด็กเขามาทำการสำรวจโลกแล้วเขาก็กลับดาวเข้าไปแล้วค่ะ
แม่ครับ
ค่ะ
ตกลงผมเป็นตัวอะไรแน่ครับเนี่ย
เป็นคนสิลูกเป็นลูกแม่ไงจำไม่ได้หรอวันนั้นที่แม่อ้วกลูกออกมา
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
ไม่ได้ตั้งท้องเลย
ไม่ได้ท้องเลยค่ะเอางี้เดี๋ยวดิฉันกลับไปดูแลลูกพานุนะคะ
ได้ค่ะสวัสดีนะคะ
ขอบคุณครับ
เห็นครอบครัวก็มีความสุขก็ดีนะครับนะฮะ
ค่ะ
คุณดวงใจครับ
ค่ะ
คุณไม่คิดอยากจะมีครอบครัวมั้งเหรอครับ
คิดสิคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย คงยังดีกว่าค่ะอยากทำงานเพื่อนักเรียนก่อนนะคะ
ครับครับไม่เป็นไรผมรอได้ครับรอได้ครับ
โอ้ยโอ้ยนี่เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านเนี่ยฮะ
เธอได้กลับแน่ถ้าผู้ปกครองเธอมารับและรับรู้เรื่องของเธอก่อน
โอ้ยผมไม่มีผู้ปกครอง
มาหาใครครับลุง
สวัสดีนะคะ
ยาย
แจ็ค ถึงแม้ว่าแจ็คจะไม่รักยายแต่ยายจะบอกให้แจ็ครู้ไว้ว่า รักนะเด็กโง่ กลับบ้านเถอะลูก
ไม่ผมไม่กลับกับยาย ผมเกลียดยาย
เฮ้ยแจ็ค
แจ็ค แจ็คหลานยายโอ้
ยายยายคุณยายครับคุณยายครับ
ยายยาย
คุณยายคะ
ตายยังครับ
คุณยายคะ
เฮ้ยไปบอยไปตามรถพยาบาลเลยครับ
มีใครมียาดมไหมคะ
ยายครับ
ยาย
ยายคะ นี่ค่ะยาย
ขอบใจหนูมากนะ ที่ช่วยพายายไปโรงพยาบาล แล้วก็พามาส่งที่บ้าน โอ้ยายแก่แล้วยังว่าน้อยหนูเอ้ยคนแก่นะไม่มีอะไรดีหรอก เอ้ยยายจริงๆแล้วยายก็เพิ่งมาแก่เอาตอนอายุมากนี่แหละลูก
เหรอคะยายค่ะแล้วที่ยายไปโรงพยาบาลมาเนี่ยคุณหมอเขาว่าเป็นโรคอะไรบ้างเหรอคะ
ปวดหัวเป็นไข้สวิงสวายแล้วหัวใจมันสั่น ชึงชึงปงปงชึงปลงปลงปลงตรงชึง แล้วไอ้รุ่นที่ โรคระบาด เบจริงๆไปหาหมอ
ค่ะ
เสียไป500คิดดูโรคระบาดเสียไป500จะเป็นกี่โรค
ยายคะ คือหนูว่านะคะยายถ้ายายเป็นเยอะขนาดนี้เนี่ยหนูว่ายายตายเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ
เอาอย่าพูดงั้นสิลูก
หนูล้อเล่นนะคะยาย
มาล้อเล่นอะไรยิ่งกระสอบกระแสะอยู่นะเนี่ย
เอาล้อเล่นล้อเล่นนี่ค่ะยายยายหิวแล้วใช่ไหมคะถ้างั้นเดี๋ยวหนูจะป้อนข้าวให้นะยาย นี่ทานเยอะๆเลยค่ะยายค่ะหนูรู้ว่ายายหิว
หิว
ยายคะ หนู คือหนูสงสัยนะคะยายว่าทำไมแจ็คก็ถึงไม่ชอบยายล่ะคะในเมื่อยายเป็นคนเลี้ยงเขามากับมือนะคะ
เอ้ยเรื่องมันยาวลูกเอ้ย
กินก่อนแล้วกันนะยายเนอะ
ขอบใจ
ยาย